เจ้าสาวเป็กเป็แล้วละบอในในโบรลาเป็นมานี่าไอ้โทรลาเอาปลาทูแ็บมาใหญ่นมดเอออดีมีแห้งดีมีแห้งไม่ค่ไปดังไปดังเ้ยอ่าฮ่าฮ่าไอ้พวต้องแข่งเดยสมาเดสมาโลาไปสมา

放他来。<noise> <noise> อจเย็ยนใจเย็ยนออนลายครับไม่ต้องตินแ่าเดี๋ยวเช็คเจกเด้ออันน <c oughs> <อ>ั้นเหมาให้เขาเต็มเวลาเขาโท้าางใหยดะดีไม่มีเรื่สาวพอาะ Quay một lần, anh hai tao lạnh. Hoi là đi tụi em lấy kiện anh hai. A bà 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 เอาข้อเสนอเก็คิดหาดูทางนี้ตัวได้ตั้งแล้คืออย่คลากรเบงั้นเาไปด้วยาเด้อข้อเนเอาลายเอาลายมาเ้อปันบุญที่ไม่ข้อเสนเด้อคืออูุ่คากรเอาเก็บจากที่มาด้วยสามเเจ้าตาห้่งนี้จะทักมาจากเก็บเลียงหลวงครับอะไนี่ทำไงห้องเก็บอะไรไปยังห้องเก็บอะไรไปยัง ไเด้อทางนั้จอเมาลครับสองน้สองไฟเอออ้าวพอเชิญเด้อไปหูกพ่อต่อเตียกนเอาเดี๋ยเราจะเขา

เดิทางมาจากยมรากครับพี่นังเอ้ยเอาพอมาถึงทางบ้านกายได้อบอลามาเนี่คับมาเต็มที่กันเมื่อเนี้ย